สวัสดีครับพี่น้อง มวลชีวิตคนไตต่างแดนนะครับ วันนี้มาหากินของป่าครับ อันนี้สามารถกินสดๆ ได้นะครับ ไอ้ปางปอกกินชั่ว แล้วก็เอาไปลามกินก็เลย ฝนก็จะตกแล้ว
ၼႃႈသိင်ႇႁွင်ႉမၼ်းၼႆႉ ၼႃႈသိင်ႇပုၼ်ႉၼၼ်ႉ။
ฝนมาแล้ว นั่นน่ะ อร่อยอ่ะ อันนี้คือไม่เผ็ดไม่อะไรนะครับ หวานๆ นะครับ มันเป็น เขาเรียกว่าเหี่ยวหม่น อร่อย เวลาไปย่างกินก็เลย อ่ะ ตัดเลย ฝนจะตกแล้ว เนี่ย เอาหมดแล้วนะ น้องเหนือนั่น อะโล ฉันตามหามานานมากเลยนะเนี่ย
เอาเลยพี่ก็
เอาก่อนนะ ลื่นนิดเดียว โอ้โห
หวานไหมก็แย่ นะครับ ก็มันผิดหวานอ่ะ
เนี่ย ที่นี่เราก็จะเอาไปลามไฟที่บ้านนะครับ พอดีฝนตก มนก็กลัวเปียกโทรศัพท์ มนก็จะสต็อปกล้องก่อนนะครับ
ฝนมา พยายามฟ้ามาอยู่ สามก้อนหลุมอยู่นะ
หลุมกว้างก็
อันเล็กนี่มีถังนะ
เออ ตั้งแต่เมื่อไหร่ในปัง
อันเล็กนี่มีถัง
เอาตีเลย
เนี่ยครับพี่น้อง ที่นี่ก็ไล่เหี่ยวหม่นแล้วนะครับ แต่ก็จะกลับบ้านกินกันนะฮะ นี่คือกินได้นะครับ สดๆ ก็กินได้ครับ อ่ะ ก็ไปเล็ดไทย พี่จะมาใกล้ลูก เออ แบบไง เราเดี๋ยวหมดละ เออ นั่นแหละ <laughs> ตัวหน้า ทางเลื่อนไปก็ ทางเลื่อนเข้าหมู่บ้านก็เป็นแบบนี้แหละครับเนี่ย เวอร์ กะ
ครับ
กะไรลื่นน้ำพิธานะ
ตัวตั้งในมือนะ ตั้งในมือน่ะ มาอะไรได้หมุนได้ไหม
ให้กาเขามาหมู่บ้าน
ไฟเยอะบ่หล่นใช่ไหมเนาะ
ก้นมันเหรอ
มันก็ในก่อไฟไว้เปล่าก็ไม่รู้ว่ะ
มันตัดไว้ไง
ตั้งในเกาะ
ตัดก็เล่น ตัดไอ้หลีอ่อนหวานเอาก็นั่น
กินกับน้ำจิ้มยังไงนะ
กินหลายๆ ก็หวานเอาอะกะ โอ้ย ดูดิทางเข้าหมู่บ้านพี่น้อง
โอ้ เป็นนั่นหมด
สุดยอดเลย
นี่ล่ะ นั่นน่ะ นี่เด้อ
เอาไปเกลือนะ พี่เบก ผุยเกินได้หรือน้ำเฮ็ดหาน่ะ เฮ้ย ช่วยความเก็บมือเมื่อน่ะ ให้นายปล่อยมาเก็บอ่ะ เอาเลย ฮอดวานนะ ฮอดเฮือนนะ ฮอด เถิด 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 บ้านก็รกมากเลยครับพี่น้อง ปีกแมงเม่าเต็มไปหมดเลย
แกว่าทุกวันให้ป้าทางน่ะ
ค่ะแหละ เอาลามได้ก็แม่ ไฟมันขึ้นแหละ เอาลาม เอาลามสอดสอดเถอะนะ ใช่เลย เอาลามจะเอาลามหน่อไม้ก็แล้วบ้างเนอะไผ่งะ ตั้งเงาลามตั้งหรอ น้ำซุป
ลาม
โอ้ มาถึงบ้านฝนตกแล้วครับ พี่น้อง ที่นี่ก็ง่ายสุดแล้วครับ นะครับ
ดูของหวานหนังใส่อะ
ใช้ทำก็กินแล้วก็เห็นแบบนี้นะ โอ้ สุดยอด เออ กินได้
กินได้ กิน กาสลอนนั่นนะ
ล่ะ อะไรอ่อนๆ
หวาน หอม เออ ใช่ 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 กินกับปลาแดกบ้องก็น่าอร่อยอ่ะ ตักไข่หวานมา ตักไข่จ้ามา ลืม ลืม มาปังมากินกับปลาแดกบ้องอ่ะ
มา มา
มาเลย
ต้องปลาแบบ ไปย่าง
เข้าท่าดีไอ้ อร่อยอ่ะ อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
มนตามหามานานมากนะคะผู้เหลือไปเจอ เราก็ไปนั่นนะเมื่อกี้เปียกมันหมดเลย แล้วก็มาเจอ ครับ จึงเขาเรียกว่าเหี้ยวหม่น คิดไปเลย ก็เหยียบเนี้ย
อืม
อร่อยอร่อยนะ
อร่อย
มาปังมาอร่อย
เอาว่างเลยเหรอ
หันแหละ
เอาให้กินเหรอ
ชุดมั่งนะ เรายิบพอก็ไม่ก็ได้ก็แกะ ก็มาเข้าเห็นเนี่ยคือกำลังเรื่องคือกอง
นั่นน่ะ
อันนี้เอา
น่ะน่ะ
อร่อย อันนี้ไม่ใช่หนอกขานะครับ มันก็ตก
ไม่ใช่น้ำพัน
ติดตัว เยี่ยมสูงนิดหน่อย
ฮะ
เอาเป็นยอดนึงก็บ้านน่ะ
ႁဵတ်းၵေႃႈမႅၼ်ႈၼႆႉ။
ဢိူဝ်ႈ။
ၵိၼ်ၵပ်းၶွင်ႁွမ်ဝၢၼ်။
ဢဝ်မႃးလႄႈၶႃႈ။
เผ็ดอะ ก็เผ็ดเลยเหรอ มันกินยังมัน ဢၢႆႈပႃႇ မႃးၽိူတ်ႇဢႃႈ မႃးတူၺ်း ၵေႃႈလႆႈၵိၼ်ၵပ်းမႅင်းလႃးတူၺ်း။ ท่านที่เดี๋ยวมาบังแต่เมื่อกี้แล้วเนาะ จี่แมงลาหอมๆ กินกับนะฮะ แมงลานะ ယွတ်ႈ แมงดาไข่แบบเต็มท้องเลยครับ ให้ยินนะ
โอ้ยแม่อ่อนทั้งกำทั้งกำทั้งกำตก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 ยังกินกับผมแล้วน้องกินหมด
ให้ยินนะไอ้ก็อยู่ปุ่นยืนไม่กินก็มันละ อยู่ปุ่นอ่ะอยู่ปุ่น มายืนคำกล้องได้
จอยเองแหละ กินจอยอันถือกำละ
อืมก็อร่อยเว้ย
มันนั่นหนอเลยนะ ทำ
มันหนังนั่งล่างเลยมันก็ได้หนู
เอากิน
อืม
จานไข่อะไรนะ
สุดยอดครับพี่น้อง
ก็กินก็หอมหอมหอม ก็น้องหอมก็กินน้ำก็หอม
โอเคครับพี่น้องน้องมดซิวก็ได้หนังแดนลาพี่น้องก่อนครับสำหรับคลิปกินเที่ยวหมุนแล้วก็ กับการบันเทิงของการกินฮอร์โมนนะครับเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณครับ อร่อยจริงๆครับ